คันนี้คือ Honda Civic นะครับ อี จี หรือว่าเขาเรียก Civic สาม Door นะครับอาการของคันนี้เนี่ยมาด้วยอาการร่อนสายแล้วก็มีเสียงดังตอนแรกนะครับจะเป็นตัวลูกหมากปีกนกล่างนะครับอ่าตอนนี้มันหลวมแล้วก็คอน
ไออาการหอนเนี่ยมันจริงๆมันเกิดมาจากบูชหรือเปล่าครับ
อ่าจริงๆอ่ะมันเกิดจาก
ครับรถคันเนี้ย มันเป็นรถรุ่นอะไรครับผม
คันนี้คือ Honda Civic นะครับ อี จี หรือว่าเขาเรียก Civic สาม Door นะครับ Civic เก้าสิบสองนั่นแหละนะครับทีนี้ อาการของคันนี้เนี่ยมาด้วยอาการร่อนสายแล้วก็มีเสียงดัง นะครับ อ่ะแล้วก็รายการก็จะมีอยู่ประมาณนี้ นะครับอันนี้คือเราตรวจเช็คออกมาแล้วนะครับ
นี่ครับ รายการ อ่าอ่าผมรบกวนพี่พาผมไปดูได้ไหมว่าบริเวณไหนและจุดไหนที่ของรถคันเนี้ยที่มีปัญหาหรือเสียเนี่ยอ่า
ครับ อ่าได้ได้ครับ จะมีส่วนแรกนะครับจะเป็นตัวลูกหมากปีกนกล่างนะครับอ่าตอนนี้มันหลวมแล้วก็คอนอันนี้มันกระทุ้งขึ้นด้านบนนิดนึงนะครับทำให้ตัวลูกหมากมันลอยขึ้นนะครับส่วนลูกหมากบนตัวนี้คอนเลยนะครับตัวลูกหมากบนนู้น นะอาจจะมืดนิดนึงนะครับ อ่า ตัวนี้คอนเลยนะครับอันนี้ต้องทำเป็นงานซ่อมนะครับเพราะว่าเราไม่มีอ่าอะไรแต่งพวกนี้นะครับต้องเป็นเอาตัวเดิมมารีวิว นะครับ ครับ
และมีจุดไหนอีกบ้างครับ
อ่าแล้วก็จะมีอ่าตัวลูกหมากคันชักนะครับ ด้านนี้เลยครับก็จะมีลูกหมากคันชักนะครับตรงนี้ก็จะหลวม นะครับอ่าลูกหมากคันชัก ลูกหมากแหลกนะครับคู่กันตรงนี้นะครับ อ่าตัวยางหุ้ม ยางหุ้มแหลกนะครับ อ่าด้านหน้าก็จะมีประมาณนี้คร่าวๆนะครับส่วนด้านหลัง อ่า ด้านหลังเนี่ยจะมีบูช ตัวสวิงอาร์มนะครับตัวเล็ก อ่าอาร์มหลังเล็กนะครับแล้วก็อ่ามีหูตัวใหญ่นะครับบูชหู ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวสวิงอาร์ม อีกหนึ่งสองจุด ตรงนี้นะครับสองข้างสี่ตัว นะครับ
สวิงอาร์มก็คือมีตัวนี้
อ่า ใช่
แล้วก็ตัวไหนตัวหนึ่งครับ
อ่าตัวเนี้ยครับผม ตัวในติดติดดุมเลยครับ
อ่า
อ่าแล้วครับ แล้วก็จะมี อีกอย่างหนึ่งคือ อ่าคันนี้วิ่งแล้วหอนมีอาการหอนนะครับจะเป็นที่ลูกปืนล้ออ่าซึ่งลูกปืนล้อข้างซ้ายเนี่ยอ่ามีมีเสียงหอนนะครับ อีกด้านหนึ่งจะเป็นหลวมอันนี้ต้องทำการเปลี่ยนนะครับ
อย่างที่พี่สิงห์บอกเนี่ยรถคันเนี้ยเวลาวิ่งบนถนนจะมีอาการหอนนะ
อ่า ใช่ใช่ครับ
ไออาการหอนเนี่ยครับมันจริงๆมันเกิดมาจากบูทหรือเปล่าครับปัจจัยหลักๆ
อ่าจริงๆอ่ะมันเกิดจากตัวลูกปืนล้อนะครับเกิดอ่าจากการใช้งานวิ่งไปยาวนานนิดนึงอ่ะหรือน้ำเข้าหรืออะไรเงี้ยทำให้มันลูกปืนมันคลอนแล้วก็หลวมนะครับ ทำให้เกิดเสียงหอนขึ้นมานะครับอ่ะโอเค ก็คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ ช่วงล่าง อ่ะโอเค
ก็ต้องบอกว่าต้องดีใจกับเจ้าของรถที่ได้รถคันนี้ไปด้วย
อ่า